วันนี้ถลำเลาะจะไป one day trip ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระไหว้เจ้ากันสักหน่อย เดี๋ยวทริปวันนี้เป็นไงไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยรบกวนกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้เราก็อยู่แถวพระราม2นะครับ เดี๋ยววันนี้วันหยุดว่างๆจะลองไป one day trip ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวไปดูกันครับ ยังไม่หาข้อมูลเลยเราไปหาเอาดาบหน้าแล้วกัน โอเคลุยกัน มากวันนี้ เราก็จะ วิ่งไปบนถนนกาญจนาภิเษกไปเรื่อยนะครับ จนถึงบางบัวทองแล้วค่อย แยกซ้ายตัดไปที่สุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณนี่ผมเคยไปไม่กี่ครั้งเอง ก็เลยอยากลองไปอีก บิ๊กคิงบิ๊กคิงเห็นเขาว่าจะทุบไม่รู้ตอนนี้ทุบยังเนี่ย นี่เราก็ถึงตรงที่จะต้องเบี่ยงออกแล้วนะครับ ซ้าย สุพรรณบุรี
ก็อย่างที่บอกแล้วครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดของผมว่างๆ ก็ไม่รู้จะไปไหนดี เลยคิดว่าจะหาที่ขี่รถเล่นซะหน่อยใกล้ๆกรุงเทพ ก็เลยเลือกว่าจะมาสุพรรณนะฮะ แผนวันนี้ก็คือ มีไป2ที่ครับ ก็คือไปที่ วัดธรรมเทียม แล้วก็จะไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองซะหน่อย สุพรรณไม่ไกลครับผมออกมาจากพระราม2ก็ระยะทางประมาณ 125 กิโลเอง หลังจากเราออกจากถนนกาญจนาแล้วนะฮะ เราก็ตัดออกมาถนน 340 แล้วก็วิ่งยาวๆเข้าไปที่จังหวัดสุพรรณเลย
นี่เราก็เข้าสู่เขตจังหวัดสุพรรณบุรีกันแล้วนะครับ ถนนโล่งๆเลยตรงนี้ อีกประมาณ60 กิโลถึงวัดเทียนธรรมที่เราจะแวะนะฮะ เดี๋ยวจอดถ่ายรูปสักแคกหน่อย เมื่อกี้เราก็จอดแวะถ่ายรูปกับป้ายเข้าจังหวัดสุพรรณซะหน่อยนะครับ เดินกันต่ออีก57 กิโลถึงวัดเทียนธรรม วันนี้ลืมเอาถุงมือมาโอ้โหมือไหม้อีกชัวร์เลยนะ
ช่วงผมมานี่ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ทุ่งนาข้างทางนี่เขียวมากเลย ขี่มาตอนเช้านี่โอ้โหสบายตาสุดๆครับ feel ดีมาก อากาศก็ดีแหละไม่ร้อนช่วงเช้าเนี่ยครับ และถนนเส้นที่มาสุพรรณนี่ขี่ง่ายมากครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงนี้ผมวันหยุดยาวไม่ค่อยจะมีเลยนะฮะ ใจจริงแล้วเนี่ยมาสุพรรณอยากลองไปกางเต็นท์ ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยสักครั้งนะฮะ อากาศน่าจะดีมากแถวๆไอ้ยอดเขาเทวดาอะไรนั่นแหละ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าแล้วกัน อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ครับ น่าจะชิลจัดแถวนู้น นี่เราก็ ขี่รถชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ ดูวิวเขียวๆข้างทางไป เดี๋ยวสักพักก็ถึงวัดแล้วแหละ
นี่ก่อน ถึงสุพรรณนะฮะ ผมมาช่วงเดือนกันยา 2568 เนี่ย ตามระยะตามทางเนี่ยก็จะมีคำถนนอยู่บ้างเป็นช่วงๆนะฮะรถก็จะเยอะหน่อยเคลื่อนตัวช้า ก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับเพราะมีรถบรรทุกเยอะเลย พอสายมาแดดก็เริ่มร้อน
อย่างที่บอกแหละครับ ตามภาพเลย จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขากำลังทำถนนใหม่นะฮะ ช่วงนี้ก็ใช้ความเร็วไม่ได้ครับ รถค่อนข้างจะเคลื่อนตัวช้าหน่อย ก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวัง แต่รถก็ไม่ถึงกับติดแงกแล้วครับ ก็ไปได้เรื่อยๆ ค่อยๆขี่กันไปครับ สบายสบาย
สงสัยขากลับต้องเปลี่ยนเส้นทางไปอ้อม ฝั่งจังหวัดอื่นแล้วเนี่ย ขากลับมาน่าจะติด ตอนนี้เราก็อยู่ในอำเภออู่ทองแล้วนะครับ อีกประมาณ4 กิโลเราก็จะถึงวัดเทียนธรรมแล้ว สบายสบายครับวันนี้ เส้นนี้เราก็สามารถทะลุไปจังหวัดกาญจนบุรีได้นะครับ ประมาณ59 กิโลจากตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าได้มารอบหน้าต้องลองอ้อมไปกาญสักหน่อยจากทางนี้ดู หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใส ถึงตรงหอนาฬิกานี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ หรือเปิดไฟเลี้ยว <laughs> พระสลักหินใหญ่ วัดเขาเทียมธรรมเฮ้ยไม่ใช่ วัดเขาธรรมเทียม นี่พูดผิดมาตลอดเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เราก็หาพระแกะสลักหินใหญ่นะครับ ไม่รู้ใช่ข้างหน้าเปล่าเนี่ย แต่เราผ่านตัววัดมาแล้ว โอ้โห คนเยอะเอาเรื่อง ที่นี่ก็มีอาหารขายนะครับ ให้นักท่องเที่ยว ฟ้า โอ้โหนู่นไงพระของเรา นี่วันนี้ก็มีพี่ๆแก๊งฮาร์เลย์ อะไรเนี่ย ดาวทาว มาที่นี่กันนะครับ เป็นกลุ่มเทดิ โอ้นี่ก็เป็นพระ แกะสลักนะครับผม เดี๋ยวแวะไหว้พระสักแป๊บ ตรงส่วนมุมนู้นก็จะเป็นสกายวอล์กนะฮะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า เขาน่าจะยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้รอบหน้า องค์มาเริ่มเลยครับทุกคนสวยงาม
โชคดีหน่อย มาช่วงประมาณ9 โมงก็แหละ คนไม่ค่อยเยอะ สบายเลย เนี่ยเราก็มาเลือกธูปเทียนดอกไม้ ทองเปลวไหว้พระกันหน่อยนะครับ
ทองเงินเต็มกระเป๋าแล้วกลับมาทำบุญกับหลวงพ่อใหม่นะครับ
ได้ดอกไม้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ พระกัน ข้างหน้านี้ก็เป็นบท สวดนะครับคำอธิษฐาน เดี๋ยวขออนุญาตสวดก่อนเพราะบทยาวจัด
รับดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับนำมาจุดตะเกียง เรียนเชิญนะครับด้านนี้นะครับบุญมหาศาลนะครับ
ปักเทียนเสร็จก็ ปักธูปต่อนะครับ
เราได้สร้างสิ่งที่รู้ตะโกนมาหายากนะครับ เราไปร้อยวัดพันวัดหาสร้างยาก ถ้าใดเดินทางมาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นคู่หรือมาเดี่ยวยังไม่ได้ถวายไม้กับดวงของหลวงพ่อให้ครอบครัวเรารักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่
นี่ก็คือหลวงพ่ออู่ทองแห่งวัดเทียมธรรมนะครับเฮ้ย ธรรมเทียมพูดผิดมาทั้งคลิปเลยเนี่ยหลวงพ่อองค์นี้นะครับก็ถูกแกะสลักไว้อยู่ที่ผาหินมังกรบินนะฮะ ซึ่งมีความสูงถึง108 เมตรและก็กว้าง88 เมตรนะฮะวัดแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาแวะไหว้พระทำบุญได้ครับ นะครับ ทำบุญ ได้ผ้ายันมา2 ผืน เดี๋ยวเราจะไปหา ของกินแล้วเริ่มหิวแล้วครับผม ไหว้พระเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ โทรศัพท์ GPS อยู่ไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจอดแวะกลางทาง นี่เราก็กลับเข้ามาที่ตัวเมืองสุพรรณแล้วนะครับ ไปต่อกันที่อะไรนะอุทยานมังกรสวรรค์ นี่ก็กำลังจะ11 โมงแล้วเริ่มจะร้อน เมืองสุพรรณถนนดีมากเลยครับ คอนกรีตตลอดทางเลย หลังจากที่เราออกจากวัดธรรมเทียมแล้วนะฮะเราก็ตรงเข้ามาที่ตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เข้าไปไหว้ศาลขอพรเจ้าพ่อซะหน่อยครับ ศาลของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยโอ้โหผมว่า กว้างใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันมีงานอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมังกรตัวบิ๊กบึ้ม รับฝากรถ นี่น่าจะเป็นโซนศาลนะครับ มังกรตัวบิ๊กบึ้ม ก่อนนะครับทุกคน
สนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะครับเข้ามาสำรวจทางด้านนี้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวติดต่อเข้าเข้าได้เลยนะครับราคาบัตรละ99 บาทเท่านั้น
เทียนไหมครับ50 บาทครับ
ธูปเทียนนะเว้ย
50 บาทครับธูปเทียน
ถ้าชุดใหญ่ก็95 บาท
กระดาษแค่นี้
เอาทั้งชุดหรือว่าเอา50ครับ
50เลย
เอาก็ได้ขอก่อนวาง
เสร็จแล้วก็
ได้ก็แนะ
เสร็จแล้วก็ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองสุพรรณ มีประวัติข้างๆนะข้างๆเลยจะทำรายงาน
พี่อันนี้เราเริ่มข้างในก่อนใช่ไหมครับเริ่มข้างนอกอันนี้เริ่มไหว้จากที่ไหนก่อนนะ
อ๋อเอากระดาษที่วางตรงนี้ก่อน
กระดาษวางตรงนี้
สนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์
พริก
ชุดเดียว
ชุดเดียวใช่ไหม
จับตรงสีแดงจับตรงสีแดงแล้วก็วางกับชุดหนึ่ง
เนี่ย
ครับ แล้วเสร็จแล้วก็หันหน้าเข้าข้างในที่สีชมพูกับสีฟ้า
สีชมพูกับสีฟ้านะ
ที่ตะกร้าแล้วนะ
ครับผม
ชมพู
ครับ ก็มาเริ่มปักธูปที่จุด2นะครับเมื่อกี้จุดแรกลืมถ่าย มานี่คือในส่วนของจุดแรกข้างหน้านั้นคือต้องปักธูป5ดอกนะฮะตรงนี้จุดนี้คือปักธูปกระถางละ3ดอก เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยครับ จุดต่อไปตรงนี้เนี่ย คือต้องไล่ปัก ทีละ1ดอกนะครับ โชคดีที่มีพี่เขามาเติมน้ำมันตะเกียงแนะนำพอดีครับงั้นคงไหว้ไม่ถูก อ๋อเนี่ยเราก็จะปักฝั่งละ1ดอกนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งดอกตรงนี้นะครับ ส่วนธูปที่เหลืออีกกี่ดอกเนี่ย สี่ ที่เหลือแหละ ส่วนที่เหลือก็ปักที่กระถางใหญ่กลางแจ้งนะฮะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี หรือเดิมเรียกว่าศาลเทพรักษ์หลักเมือง ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จุดเด่นของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่นี่เลย คือองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนี่เป็นศิลปะแนวพุทธประติมากรรมนะฮะแกะสลักหิน ซึ่งต่างจากศาลหลักเมืองที่อื่นที่เป็นเสาหลักเมืองแบบปกติ ประติมากรรมที่นี่เนี่ยจะเป็นการแกะสลักหินรูปพระนารายณ์สวมหมวกสององค์คู่กัน คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรเรื่องโชคลาภการงานสุขภาพนะครับ ข้างๆศาลหลักเมืองเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์มังกรสวรรค์ที่ข้างในเนี่ยจำลองเมืองหลีเจียงอยู่นะฮะ ถ้าใครเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์มังกรสวรรค์เนี่ยเขาก็จะมีไกด์นำเพื่ออธิบาย ประวัติศาสตร์ต่างๆนะฮะ ลองเข้าชมกันได้ครับ ออกจากศาลหลักเมืองแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินนะฮะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า ไปทางอำเภอศรีประจันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองกินร้านอะไรนะ แม่ปุ๊หมูแดงซะหน่อย เห็นคลิปใน TikTok มาหลายทีแล้ว เดี๋ยวลองชิมดู ตัวอำเภอศรีประจันนะครับ เคยมานอนบ้านพี่ที่นี่แหละสองทีแต่ว่านานแล้ว จำทางไม่ได้แล้วเนี่ย ศรีประจันศรีประจัน ค่อนข้างจะเงียบสงบดีครับแถวนี้ ข้าวที่ร้านแม่ปุ๊หมูแดงก่อนนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาที่อำเภอศรีประจันแล้ว เมื่อกี้เราได้ไปที่อำเภอสามชุกมาตอนแรกว่าจะไปตลาด เห็นของไม่ค่อยขาย ผมก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวกลับกรุงเทพเลยดีกว่า เดี๋ยวฝนจะตกด้วยครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามาสุพรรณรอบหน้าคงต้อง ได้หาโอกาสขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติพุเตยกันสักหน่อย โอเคครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ขอ จากแค่นี้ครับ บ๊ายบาย